สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นดวงเก้าวันนะครับดวงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับซึ่งการอ่านดวงนั้นอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมานั้นก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดขึ้น กับชาววันอังคารทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับรับกับสิ่งดีๆกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาววันอังคารนะครับวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับจะมีแนวทางไปในทิศทางใดนะครับที่จะส่งผลถึงในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายได้รายรับที่จะมีเข้ามาให้กับชาววันอังคารต่อไปนะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับราชินีถือไม้เท้านะครับก็เป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงนะครับในการที่จะบริหารจัดการรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆของท่านไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำก็ตามนะครับจะเป็นลูกน้องเป็นหัวหน้าอะไรก็ตามนะครับก็มีการบริหารจัดการรับผิดชอบอย่างมีคุณภาพแม้จะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกมากมายก็ตามนะครับก็รับมือได้ทุกสถานการณ์และก็สามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาการาคาซังนะครับแล้วก็ได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ให้ความเชื่อถือเชื่อมั่นในฝีมือได้เป็นอย่างดีนะครับท่านก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังในเรื่องของการที่ท่านรับผิดชอบบริหาร และก็กับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับสองถ้วยนะครับพลังของความรักนะครับความ สามัคคีความกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีก็ส่งเสริมเกื้อหนุนเกื้อกูลไปสู่ความสำเร็จความเติบโตที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ สู่ความมั่นคงสู่ความเติบโตต่างทรัพย์สินเงินทองต่อไปนะครับ ถ้าใครมีคู่รักนะครับที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ก็เป็นพลังที่เกื้อหนุนเกื้อกูลในพลังดวงนะครับเรียกว่าดวงเสริมดวงซึ่งกันและกันนะครับที่ไปสู่ของการสร้างรายได้รายรับกับความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดึงดูดเงินเข้ามา สู่ความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีทั้งสองฝ่ายนะครับ หรือเพศตรงข้ามนะครับก็เป็นพลังเกื้อหนุนเกื้อกูลส่งเสริมในทิศทางที่ดีหรือทำงานร่วมกับผู้อื่นในองค์กรนะครับก็มีความรักสามัคคีกันในทิศทางที่ดีนะครับที่มองตาก็รู้ใจว่าอะไรคือเป้าหมายของการที่จะไปสู่ความสำเร็จสู่ความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่ามิตรภาพใน ความผูกพันความสัมพันธ์กันในการที่จะส่งผลของให้ไปสู่แนวทางเดียวกันสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ ดีนะครับนำมาสำเร็จและก็สู่ความเจริญรุ่งเรืองราชาถือดาบนะครับ เป็นผู้ที่มีศักยภาพในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับไปทั้ง ราชาถือดาบราชินีถือไม้เท้านะครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ถือว่าเป็นทิศทางของ การบริหารที่ดีนะครับแล้วก็แก้ปัญหาได้เฉียบขาดนะครับในทิศทางที่ ไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาการากาสังไม่เป็นปัญหาเรื้อรังนะครับไม่ว่าปัญหาจะเข้ามาด้วย ยุ่งยากลำบากแค่ไหนก็ตามบางทีอาจจะเป็นปัญหาที่ผู้อื่นไม่สามารถแก้ไขได้ไม่สามารถรับมือได้ก็ตาม นะครับแต่ชาววันอังคารนั้นสามารถรับมือได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับสามารถวิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลใช้การพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหานั้นได้ เฉียบขาดเด็ดขาดในทิศทางที่ปรารถนานะครับแล้วก็นำพาสู่ความเติบโตในทิศทางที่ดีพลังของสังคมนะครับก็ให้การสนับสนุน ในทิศทางเกื้อกูลนะครับเพื่อนฝูงก็ เป็นพลังที่สนับสนุนในทิศทางที่ ดีนะครับ ไพ่ใบต่อมาสองดาบนะครับธุรกิจสื่อสารออนไลน์ ก็เป็นธุรกิจที่เติบโตได้ในทิศทางที่ดีถ้าเป็นบุคคลในครอบครัวนะครับอาจจะเป็น พ่อแม่หรือญาติพี่น้องนะครับอาจจะเป็น สิ่งที่เป็นสำคัญในช่วงนี้นะครับที่อาจจะทำให้บางท่านชาววันอังคารนะครับที่อาจจะทำให้มีความลังเลนะครับในการที่จะตัดสินใจอะไรออกมานะครับอาจจะด้วย บางที ชาววันอังคารมีความคิดอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอาจจะคนที่อยู่ข้างๆคนในครอบครัวนะครับที่อาจจะมีความคิดที่แตกต่างออกไป จึงอาจจะเป็นลักษณะย้อนแย้งนะครับที่ทำให้บางทีไม่ได้เป็นแรงสนับสนุนให้การตัดสินใจของชาววันอังคารนั้นออกมาในทิศทางที่ง่ายนะครับจึงอาจจะเป็นทิศทางที่ยากพอสมควรนะครับซึ่งอาจจะเป็นความคิดเห็นของคน ใกล้ตัวนะครับจะเป็น พ่อแม่หรือจะเป็นญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับ หรือบางคนนั้นเกี่ยวกับในเรื่องของ สถานที่ก็ได้นะครับหรือเกี่ยวกับรถก็ได้ที่เป็นยานพาหนะในการใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพของท่านนะครับที่อาจจะเป็น ตัวที่อาจจะเรียกว่าครึ่งครึ่งกลางๆก็ว่าได้นะครับที่บางทีนั้นเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็เป็นปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับยุ่งยากต่อการตัดสินใจนั่นเองนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับ judgment นะครับการตื่นรู้ตื่นตัวนะครับใครที่มีลูกน้องบริวาร นะครับลูกน้องจะกลับมามีชีวิตชีวาในการทำงานนะครับรับผิดชอบในทิศทางที่ดีหรือบางคนนั้นที่เคยปล่อยปละละเลยอาจจะได้รับการติเตียนได้รับการ แจ้งข่าวจากผู้เป็นหัวหน้านะครับเพื่อกระตุ้นในสู่ความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นในรับผิดชอบมากขึ้นนะครับหรือว่าถ้าท่านรับผิดชอบหน้าที่การงานของท่านนะครับท่านถ้าที่ผ่านมาจะมีนิ่งๆเงียบๆปล่อยปละละเลยบ้างอะไรบ้างนะครับหรือท่านเป็นหัวหน้าเป็นอะไรก็ตามที่บางทีอาจจะ หย่อนยานไปบ้างนะครับก็จะกลับมาทำให้สถานการณ์ของรับผิดชอบของการงานธุรกิจนั้นมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นกับพี่กับเรามากกว่าเดิมนะครับเรียกว่ามาพลิกชีวิตชีวาให้สู่ความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะมีแรงอะไรก็มาเป็นพลังปัก กระตุ้นนะครับที่ทำให้ท่านนั้นตื่นตัวมากยิ่งขึ้นก็ทุ่มเทด้วยความบากบั่นด้วยความเอาใจใส่นะครับที่จะให้ไปสู่เป้าหมาย ในทิศทางของความสำเร็จเติบโตในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ สองก็ไปครับหกเหรียญนะครับ ถ้ามีอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาหรือเป็น อริศัตรูก็ตามนะครับที่มีเข้ามาให้กับชาววันอังคารนะครับจะได้รับการดูแลเกื้อกูลในทิศทางที่ดีบางทีบางสถานการณ์นั้นถ้าก็ท่านเคลียร์เองไม่ได้นะครับก็บางทีอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาช่วยเคลียร์ช่วยจัดการนะครับหรือสถานการณ์ที่อะไรเข้ามาเติมเต็มให้สู่ความสมดุลได้ในทิศทางที่ดีหรือเรียกง่ายๆว่าบางทีถ้ามีศัตรูขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับการงานธุรกิจนะครับก็จะมีกลับกลายมาเป็นมิตรในทิศทางที่ดีนะครับที่มามอบความรู้สึก ดีๆให้ที่จะส่งเสริม ให้การเดินหน้าของการงานธุรกิจนั้นนะครับไปสู่ ของความสำเร็จที่ได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนบางทีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยจัดการนะครับแล้วก็ ห้าถ้วยนะครับ สถานการณ์ของการได้นำบทเรียนที่ผ่านๆมานะครับมาเป็นแนวคิดในการวิเคราะห์แก้ไขนะครับเพราะว่าปัญหา ที่จะแก้ไขที่ต้องรับมือในช่วงนี้นะครับที่จะวันอังคารนั้นจะต้องใช้ดุลยพินิจใช้ความสุขุมรอบคอบก็จะนำแนวทางที่ผ่านๆมานะครับมาเป็นบทเรียนรู้มาเป็นแนวทางในการแก้ไขซึ่งสิ่งที่ผ่านมาบางทีอะไรที่จัดการแล้วอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับก็จะได้รู้แนวทางต่างๆนั้นมาวิเคราะห์เป็นแนวทางเป็น เส้นทางนำทางชี้ไปสู่ของความตัดสินใจอะไรที่จะออกมาในทิศทางที่ได้ง่ายนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จต่อไปนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงแข็งแกร่งอัศวินถือเหรียญนะครับที่เดินหน้าอย่างมั่นคงแม้จะขึ้นมาใน ตำแหน่งของมรณะอะไรก็ตามนะครับที่จะทำให้มีการอ่อนเพลียหรือ เจ็บป่วยในเชิงธุรกิจนะครับก็จะมีความมั่นคงแข็งแรงในทิศทางที่ดีที่จะมีความมั่นคงเดินหน้าแม้จะไม่ได้เดินหน้าอย่างรวดเร็วก็ตามนะครับแต่ก็ไป อย่างมั่นคงนะครับที่สร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้น กับความแข็งแรงความสำเร็จที่จะมีเข้ามาให้กับชาววันอังคารนะครับแล้วก็ The Empress นะครับป้ายใบที่เก้านะครับในสิ่งที่จะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมมากกว่าที่เป็นผ่านมานะครับก็สิ่ง ในภพของโสภะนะครับในเรื่องของการที่จะได้รับความสำเร็จความเติบโตมากกว่าเดิมนะครับบางท่านก็จะมีในเรื่องของการได้รับการพิจารณานะครับในช่วงเก้าวันนี้การพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรที่เติบโตมากกว่าเดิมนะครับที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความเมตตาปราณีนะครับแล้วก็เห็นศักยภาพของท่านที่มีคุณภาพด้วยความเป็นราชาอาราชินีถือไม้เท้านะครับที่เห็นถึงคุณภาพในการแก้ปัญหาที่ดีที่เฉียบขาดนะครับและก็การดูแลให้ไปสู่ความเติบโตเป็นผู้นำที่ดีถ้าเป็นผู้นำทีมนะครับก็เป็นผู้ที่นำทีมสู่ความสำเร็จเติบโตนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เชื่อมั่นก็เห็นผลงานนะครับก็อาจจะมีการพิจารณาในตำแหน่งต่างๆที่มั่นคงอยู่นะครับก็สู่การเลื่อนขั้นเลื่อนความเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนเดือนขึ้นหรือในเชิงธุรกิจของตัวเองนะครับที่ได้รับการทุ่มเทดูแลใจใส่วิเคราะห์แก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็บริหารสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีก็ดึงดูดผลประโยชน์ผลกำไรเข้ามาอย่างรุ่งเรืองต่อไปและก็มั่นคงอย่างถาวรระยะยาวนะครับหรือในผลทางด้านเกษตรกรรมอะไรก็ตามนะครับที่ผลผลิตอาจจะมากกว่าเดิมมีคุณภาพมากกว่าเดิมนะครับที่ส่งผลของความเติบโตภายใต้สำรับนะครับอะไรที่เคยวังวนอยู่ นะครับที่ไม่สู่ของการเติบโตนั้นจะทำให้ท่านนั้นเดินหน้าต่อไปสู่ความรุ่งเรืองที่รออยู่เบื้องหน้านะครับอะไรที่ผ่านมาที่เป็นตัว ถ่วงนะครับที่ทำให้ท่านนั้น ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่นะครับไม่กล้าผลีผลามในการที่จะลุยไปข้างหน้านั้นจะทำให้ท่านนั้นตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีและก็นำพาการงานธุรกิจของท่านนั้นที่จะเดินหน้าออกไปอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อไปสู่ทิศทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เก้าเหรียญนะครับแม้จะอยู่ในภพของความเสียความวินาศก็ตามแต่ความเป็นเก้าเหรียญนะครับที่จะเป็นทิศทางของความสำเร็จที่ท่านทุ่มเทนะครับ ที่ออกจากสภาวะอะไรที่มันไม่เติมเต็มออกจากสภาวะอะไรที่มันชักช้าออกจากสภาวะอะไรที่เป็นตัวถ่วงออกจากสภาวะอะไรที่ไม่กระจ่างชัดนะครับก็ไปสู่เส้นทางของความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นตัวที่จะพุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จต่อไปนะครับเจริญเติบโตเก้าเหรียญนะครับที่จะนำมาเพราะว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นจะคลี่คลายออกไปตกเยียวยาออกไปนะครับแล้วก็มีแต่ความ เติบโตที่จะเดินหน้าต่อไปกับความสำเร็จความรุ่งเรืองเข้ามานะครับทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ นะครับกับความสำเร็จมั่นคงอย่างถาวรต่อไปในทิศทาง ที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้นกับชาววันอังคารต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างครับชาววันอังคารในช่วง เก้าวันดังกล่าวนี้นะครับว่าการเงินของชาววันอังคารจะเป็นในลักษณะอย่างไรและก็มีอะไรที่ต้องระมัดระวังต้องป้องกันต้อง แก้ไขบ้างนะครับไปใบขึ้นมา The Hermit นะครับ สถานการณ์ของความพึงพอใจนะครับรักสันโดษในสถานการณ์ของความเป็นอยู่นะครับก็ ไม่ส่งผลให้เกิดความเสียหายนั่นเองถ้าว่าเรามีความพึงพอใจกับสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์ต่างการเงินที่เราเป็นอยู่และก็พร้อมที่จะ ใช้ความรู้ความสามารถของเรานั้นนะครับมานำทางในการที่จะบริหารการเงินสู่ความเติบโตเดินหน้าต่อไป นะครับแล้วก็จะพบเส้นทางสว่างไสวต่างการเงินที่จะเข้ามาอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ แม้จะไม่ได้สร้างความร่ำรวยให้เป็นลักษณะมหาเศรษฐีก็ตามนะครับแต่ก็มีความมั่นคงเดินหน้าด้วยความสดใสแต่อย่างไรก็ตามเก้าเหรียญนะครับทิศทางของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับที่จะนำพาสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าความสำเร็จความแข็งแรงแข็งแกร่งเกิดขึ้นนะครับกับความมั่นคงทางการงานนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมจะนำมาซึ่งรายได้รายรับผลประโยชน์มากมายหลายๆเส้นทางนะครับเก้าเหรียญก็จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ให้เกิดขึ้นนะครับ ความสำเร็จหลายๆช่องทางที่หลายๆท่านอาจจะได้รับเข้ามานะครับกับผลประโยชน์ผลได้รับ ที่มากมาย แม้บางเส้นทางอาจจะไม่มากมายแต่หลายๆเส้นทางเมื่อรวมกันนะครับ The Lover นะครับก็ยิ่งบ่งบอกนะครับว่าความสำเร็จของบางท่านนั้น ที่สร้างรายได้รายรับนั้นไม่ได้เพียงเส้นทางเดียวบางทีก็มีตำแหน่งประจำอยู่แล้วนะครับงานหลักๆแล้วก็จะมีอะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมไม่ทำเพิ่มอีกก็ได้ที่เป็นรายได้ก็มาเสริมหรือบางคนก็มีธุรกิจส่วนตัวก็มาด้วยนอกเหนือจาก งานประจำตำแหน่งแล้วนะครับก็สู่การมีรายได้รายรับมากมายหลายช่องทางนั่นเองบางท่านในช่วงนี้นะครับก็จะมีโชคลาภเข้ามาพอให้ชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันแม้จะไม่มากมายไม่ก้อนโตๆอะไรก็ตามนะครับแต่ก็จะเข้ามาเป็นลักษณะปรับปลายให้พอชื่นอกชื่นใจได้ได้ระดับหนึ่งนะครับก็เป็นเส้นทางของ เงินแบบโชคลาภฟลุกๆลาภลอยอะไรก็ตามแต่นะครับที่มีเข้ามาเติมเต็มแล้วก็ไปไปต่อมานะครับการเดินหน้ากับความเติบโตทางการเงินบางท่านอาจจะรอสถานการณ์เกี่ยวกับหุ้นส่วนนะครับที่อาจจะเข้ามาสนับสนุนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเงินซึ่งบางทีเพราะไพ่นั้น ในภพของหุ้นส่วนนะครับซึ่งบางทีอาจจะมีสภาวะของความล้มเหลวนะครับกับการร่วมหุ้นพออาถ้วยขึ้นมานะครับซึ่งบางทีนั้นร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นและไม่ประสบความสำเร็จนะครับจึงอาจจะมีการคิดเปลี่ยนนะครับในการที่จะหาผู้เข้ามาร่วมหุ้นใหม่ในช่วงนี้นะครับจึงอาจจะรอกับคนที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งในทางการเงินนะครับที่จะมาร่วมหุ้นลงทุนมาสนับสนุนก็จะได้เข้ามาในทิศทางที่ดีบางทีก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่อาจจะนำเงินทุนจากต่างประเทศนะครับก็มาร่วมหุ้นลงทุนที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหุ้นส่วนใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับที่อาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่ได้รับการแก้ไขเยียวยานะครับที่ถูกเยียวยาออกไปกับหุ้นส่วนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็จะทำให้ได้รับหุ้นส่วนใหม่เข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็สู่ การเติบโตต่อไปนะครับก็อาจจะรอในเรื่องเกี่ยวกับเงิน ลงทุนร่วมหุ้นของผู้อื่นที่จะเข้ามาสนับสนุนนั่นเองแล้วก็จะเข้ามาเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีอะไรที่เป็นสภาวะทางการเงินอาดาบนะครับก็จะสงบลงราบเรียบในทิศทางที่ดีแล้วก็จะฟื้นฟูสู่การเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับบางท่านก็มีเงินตราจากต่างประเทศที่หลั่งไหลเข้ามานะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ เกี่ยวกับยานยนต์อะไรด้วยก็ตามนะครับที่ย่อมแน่นอนนะครับเกี่ยวกับธุรกิจยานยนต์นั้นก็ย่อมจะมีเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาตินะครับที่จะดึงดูดเงินตราจากต่างประเทศเข้ามานะครับสู่ความเติบโตสู่ความเติมเต็มมีพลังนะครับในการจะขับเคลื่อนอาจจะมีไอเดียใหม่ๆนะครับที่บางทีได้เรียนรู้อะไรก็มาเสริมเพิ่มเติมแล้วก็มาพัฒนา ให้รายได้รายรับการการเงินนั้นก็มาเติมเต็มในทิศทางที่ดีเพราะว่างานธุรกิจของท่านจะพุ่งหน้าเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาหลายๆเส้นทางนะครับงานที่ไม่ได้หยุดนิ่งกับความเติบโตนะครับก็อย่างที่กล่าวอาจจะมีการลงทุนในต่างประเทศหรือว่าจะมีการติดต่อตามร่วมธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับบางท่านก็จะมีการยกงานอดิเรกนะครับขึ้นมาเป็นรายได้รายรับเป็นช่อง ช่องทางใหม่ๆของการที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับก็ติดตามการเงินของชาววันอังคาร ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับใครที่มีปัญหาทางการเงินนั้นก็จะได้รับคลี่คลายนะครับ ให้สู่สภาวะปกติและก็กลับมาเส้นเส้นทางทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มนะครับสู่ความเติบโตต่อไป นะครับแล้วก็ใครที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับการเงินก็เข้ามาเติมเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งก็ทำให้การเงิน สู่ความรุ่งเรืองนะครับมั่งคั่งมั่งมีสีสุข ไปสู่เส้นทางของการเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีต่อไปนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาววันอังคารในช่วง วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับสถานการณ์ของความรัก The Magician นะครับ ก็เรียกว่าช่วงนี้มีพลังของความเป็นเนื้อหอมนะครับมีเสน่ห์นะครับที่ทำให้ทั้งเพศตรงข้ามและก็เพศเดียวกันก็มาหลงไหลได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคำพูดคำจาในเรื่องของสรีระร่างกายก็ตามนะครับที่มีความเป็นออร่ามีความมีเสน่ห์เข้ามานะครับก็ดึงดูด ความผูกพันก็มาได้ง่ายๆเช่นกันนะครับบางทีก็ได้พบกับเป็นคนที่ดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับมีมั่นคงต่างการเงินการงานอาจจะเป็นสายเปย์นะครับมีความเมตตาปราณีที่อยากจะดึงดูดเข้ามาผูกพันผูกความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นของคนโสดนะครับที่อาจจะมีเข้ามา ในช่วงนี้นะครับแม้ท่านจะไม่ปรารถนาอยากจะมีรักก็ตามก็อาจจะพุ่งเข้ามาได้นะครับก็เป็นโอกาสเริ่มต้นหนึ่งเหรียญนะครับ เริ่มต้นยังมีคุณค่า นะครับที่จะพัฒนาต่อไปที่จะไปสู่อนาคตที่จะใช้ชีวิตคู่สู่การแต่งงานกันเกิดขึ้นได้นะครับกับการเริ่มต้นนี้นะครับทั้งการเริ่มต้นตั้ง The Magician นะครับในการเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์ตั้งหนึ่งเหรียญนะครับที่เข้ามาเหมือนกันที่เริ่มต้นอย่างมีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนโสดเจอรักขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ แต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับบางท่านอย่าเพิ่งปลีผลามง่ายๆนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ให้พิจารณาอย่างถ่องแท้นะครับ The High Priestess นะครับถ้าความรักเข้ามาก็ ไม่ด่วนที่จะตัดสินใจเร็วจนเกินไปนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะเจอคนที่ยังมีเรียกว่ามีห่วงผูกพันอยู่หรือมีเจ้าของคุ้มครองอยู่ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่บางทีอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะครับซึ่งอาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันแล้วก็กลายเป็นตัวสำรองหรือไปเป็นน้อยเป็นอะไรของใครได้เช่นกันนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยครับก่อนที่จะตัดสินใจ ของคนโสดนะครับที่ความรักจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับและก็ให้พิจารณานะครับสีดาบขึ้นมานี่เป็นการ ใบที่ห้าใบสุดท้ายนะครับที่เปิดขึ้นมา ก็บ่งบอกถึงให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับกับความเป็นสีดาบหมายถึงอยู่ในที่ที่ให้คำนึงถึงความปลอดภัยไว้เป็นหลักเพราะบางทีนั้นอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วจึงอาจจะส่งผลถึงอันตรายทางจิตใจได้นะครับในความผูกพันในความรักที่จะมีเข้ามาเพราะฉะนั้นให้เพ่งพินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมพิจารณาอย่างถ่องแท้นะครับให้นิ่งๆไว้ก่อนก่อนที่จะปรีพลามตัดสินใจอะไรออกไปนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าเราต้องการรักที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเท่านั้นนะครับการที่จะด่วนตัดสินใจอะไรออกไปบางทีก็อาจจะไปเจอรักที่เป็นพิษ รักที่ทำให้บาดเจ็บได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องรู้จักยืดหยุ่นรู้จักผ่อนปรนรู้จักคิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็รู้จักฟัง คำเตือนคำแนะนำของผู้อื่นด้วยนะครับไม่ใช่ความเชื่อมั่นของตัวเองเป็นหลักอย่างเดียวนะครับก็รู้จักในทุกสถานการณ์ของความผ่อนคลายการยืดหยุ่นสถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะเกิดสภาวะของความพึงพอใจให้เกิดขึ้น ในสถานการณ์ของความรักที่จะมีเข้ามาให้กับชาววันอังคารนะครับแล้วก็ถ้าพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมแล้วนะครับก็จะไปสู่ของความแข็งแรงแข็งแกร่ง มั่นคงอย่างถาวรในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับสถานการณ์ของความรักของชาววันอังคารนะครับถ้าเกิดขึ้นของคนโสดในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสของการ เริ่มต้นที่มีคุณค่าในความผูกพันนะครับที่มีพลังของความเสน่ห์ความเนื้อหอมดึงดูดเข้ามาแต่อย่าเพิ่งผลีผลามเท่านั้นเองนะครับแม้จะความรักเข้ามารวดเร็วก็ตามนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับให้พินิจด้วยใส่ใจนะครับอย่างน้อยๆความรู้นะครับอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านแล้วก็เซนส์สัมผัสที่ดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านพิจารณาแล้วก็เจอ อะไรที่ถ้ามันมีซ่อนเร้นอยู่ในเรื่องของสิ่งที่ปกปิดบังหรืออะไรที่มัน แอบแฝงในความผูกพันนะครับก็จะพบเส้นทางดีๆก็จะทำให้เราไม่เพลี่ยงพล้ำในการที่จะไปเกิดความรักแล้วทำให้เป็นพิษในภายหลังนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์นั้น แม้บางคู่จะมีสถานการณ์อะไรที่มันอึมครึมเข้ามานะครับอาจจะด้วยอารมณ์ปรวนแปรขึ้นขึ้นลงลงอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็จะรู้จักในการที่จะใช้ความนิ่งนะครับเพื่อพิจพินิจพิเคราะห์นะครับอยู่ในโซนปลอดภัยแล้วก็คิดไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผลนะครับก็จะทำให้ ดูแลสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับรู้จักยืดหยุ่นยุสักผ่อนปลนผ่อนคลายนะครับก็จะทำให้เกิดสถานการณ์ของความพึงพอใจเกิดขึ้นและก็สู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ต่อไปนะครับถ้าว่ามีปัญหาอึมครึมนะครับและก็มอบอะไรที่เป็น สิ่งดีๆเป็นของขวัญของกำนันที่มูลค่าทางจิตใจนะครับมีมูลค่าต่อร่างกายอะไรก็ตามแต่ที่มีคุณค่ามอบให้บางอย่างที่ไม่เคยมอบให้นะครับในช่วงนี้อาจจะนำมามอบให้เป็นของขวัญของกำนันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดที่ดีๆนะครับที่ฟังแล้วรื่นหูนะครับหรือการกระทำที่ปฏิบัติแล้วทำให้เกิดเสน่หาขึ้นมานะครับก็มีมูลค่าหรือบางทีก็จะมอบอะไรที่เป็นของสิ่งของนะครับแม้จะไม่มีราคาอะไรมากมายแต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจที่ได้รับการเติมเต็มให้ความผูกพันมีความสัมพันธ์ นั้นมีคุณค่าซึ่งกันและกันมั่นคงอย่างต่อเนื่องและมีความแข็งแกร่งต่อไปที่จะนำมาถึงความสุขนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาววันอังคารนะครับดวงตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้นะครับก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาววันอังคารทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ